ทุกๆคนน้องข้าวนึ่งมี Sticker Line ขายแล้วนะ ใครอยากได้ไปอวดเพื่อนๆ มีจำหน่ายแล้วที่นี่ Line Store อย่าลืมเข้าไปซื้อกันด้วยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ อากาศมันร้อนแบบไม่ไหวแล้วดูสภาพแม่นะคะ วันนี้เราก็เลยมีโอกาสดีนะคะ ก็พาข้าวนึ่งนะคะ ไปเล่นน้ำหาดรู้จักหาดไหมอ่ะหาดก็หมายถึงว่าน้ำที่มันเป็นน้ำโขงแล้วมันก็ลดลงแล้วมันก็จะมีทราย มันก็จะเรียกว่าหาดที่แบบเป็นพื้นดินนะคะ มันจะมีแค่เฉพาะหน้าร้อนเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาดูกันว่าพาข้าวนึ่งไปลงหาดครั้งแรกนั้นจะเป็นอย่างไร ไปดูเลยกูจะตำมอเตอร์ไซค์แล้วเมื่อกี้นี้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ หาดเดี๋ยวนึ่งใจเย็นลูกก่อนที่เราจะไปไหนมาไหนนะคะ เราก็ต้องใส่สายจูงนะคะ เพื่อเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะแน่อันนี้สาระก็มาสาระก็มา ลอนดอนวันนี้ข้าวนึ่งมีเพื่อน
ใส่เสื้อฮาวายด้วยนะ
อุ้ยลูกคนละไซส์เลยอ่ะนึ่งเท่าตีนนึ่งนี่แหละ เมื่อกี้เต็มไม่ยอมมาดูอ่ะนึ่งกลัวแกะอ่ะ แกะลูกแกะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนึ่งยังไม่ต้องลงไปลูก อันนี้นะคะก็เป็นก็นี่ค่ะเรียกว่าหาดเนี่ยค่ะ เรียกว่าหาดนี่แบบนี้เรียกว่าหาดนะคะ ก็คือน้ำโขงมันบกลงนะคะเราก็จะมีหาด ลงไปข้างล่างเลยค่ะนึ่ง ลอนดอนเพื่อนเพื่อนแต่ว่าเหมือนข้างล่างก็มีเพื่อนอีกเลยอะ เวลาเราไปไหนนะคะ เราก็ต้องใส่สายจูงให้น้องหมาของเราทุกตัวนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าคนอื่นเขาจะแบบชอบหมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ไง เราก็ต้องแบบมีสถานที่เรียกว่าเขตจำกัดของเขานะคะไปลูกไปมาทางนี้ลูก เอามาลง เขาลงไปกันยังเขาลงไปกันแล้วลูกหนึ่งมันลงทางนี้ไม่ได้ลูกทางนี้ไม่ใช่ทางลงนี่นะคะ นี่คือหาดนะคะ เรียกว่าหาดนะ เวลาแบบน้ำโขงมันลดนะคะ มันก็จะมีแบบเหมือนดินเหมือนทรายขึ้นมาแบบนี้ เขาก็จะเรียกกันว่าหาด แม่น้ำอื่นก็น่าจะมีไหมพี่ไม่รู้นะอันเนี้ย นึ่งมาหาดนะคะ นึ่งเราจะลงทางแบบตรงนี้ไม่ได้ลูก เราต้องไปลงทางปกติที่เขาลงกันนะ ไป ใจเย็นลูกใจเย็นรอด้วยใจเย็นๆโอ๊ยแม่เราจะตกบันได บันไดก็ชันมากเลยค่ะ ดูทุลักทุเลมากเลยค่ะ วันนี้ทีมงานก็ไม่ได้มานะคะ เราก็มากันเองนะคะ ทางนี้ทางนี้นี่ จะไปช่วยเขาซ่อมสะพานไม่ได้ลูกมา ลงมา พักก่อนเขานึ่งบอกเขานึ่งขอพักแป๊บนะแม่เขานึ่งบอกว่าเขานึ่งพักแป๊บนะแม่เขานึ่งเหนื่อย
ข้าวนึ่งครับ
แต่ดันกลัวไม่ไหวนึ่งบอกว่ากลัวข่อยทำไมอ่ะกลัวอ้วน นึ่งลูก เมื่อยหลาย เมื่อยหลายว่าสั้นโอ้ยตายแล้วเมื่อยบัดนี้เมื่อย น้ำโขงแรกนะคะน้ำโขงแรกในชีวิตนะคะ
N E N U E
พราว่าขนมแบบพกพาง่ายแบบนี้นะคะมาให้แบบน้องๆกินจะได้แบบไม่กินอาหารคนทุกคนนึ่งอยู่นี่หลบมาลอนดอนก็อยากกินใช่ไหม อันนึงอ่ะ นึ่งก็มีขนมนะคะพกพาง่ายแบบนี้ อย่าไปไกลลูกมานี่ทางนี้ทางนี้ เขานึ่งเขานึ่ง อย่าอุ๊ยอย่าไปไกลมานี่ เดี๋ยวเอาไม่ทันนะลูกคว้าไม่ทันเหลือแต่ชื่อนะลูก อุ๊ย
ทีหลังเลยกลัวอะไร
เล่นไหมลูกเล่นลูกเล่นอะไรดีกว่าเรือหางยาว ลูกไม่เหมาะกับเจตสกีลูกเหมาะกับเรือหางยาว อีบึงตื่นนะคะไม่เคยเห็นเจตสกีนะคะกำลังจะว่ายไปเลยโอ้โหนางว่ายน้ำดูนางไม่กลัวลึกเลยอะนางไม่กลัวลึกเลย นางว่ายน้ำ ว่ายเป็นวงกลม บีเอ็มลองปล่อยดิแล้วบีเอ็มวิ่งไปเอานะ ไม่อยากปล่อยสายนะคะเพราะว่ากลัวเอาคว้าไม่ทันก็เลยต้องแบบห้อยสายไว้ก่อน เนี่ยเวลาปล่อยแล้วเป็นอย่างเงี้ย เวลาปล่อยแล้วเดินไปทั่วเลยเนี่ย นึ่งเรียกนึ่งก็ไม่หันไม่รู้เลยตัวเองชื่ออะไร ไม่เอาแล้ว มันสนุกเกินไปแล้วลูก พอแล้วไหมเนี่ย ควรพอแล้วไหมลูก ลูกอย่าไป อุ๊ยอ๋อฝั่งนู้นมีหมา แม่เดินจนเจ็บเท้าหมดเหรอลูกเอ้ย เขานึ่งอยากพัก นึ่งอยากพักเหรอลูก นึ่งบอกว่าขอพักหน่อย นึ่งจะเหิมเกิมเกินไปแล้วนะลูก ลูกจะเหิมเกิมเกินไปแล้วนะเอารัก BM อีกนะคะรัก BM คราวเนี้ย เอา ขอนั่งนำเนดู นั่งนำเนลอนดอนนึ่งบอกนั่งนำเนเป็นบอลก ใช่ไหมพอแล้วหรอไหม
เอ้ยพยักหน้าพอแล้วแหละไหม
นั่งนำเนเด้อนึ่งบอก ไฮ ลูก ไฮ ลูกโอ้ย ไฮ ชีวิตนี้ช่างแสนสบาย วันนี้ก็จบคลิปไปด้วยภาพเขานึ่งเล่นเซิร์ฟนะคะ ปากลับบ้านปะลูก กลับบ้านกลับบ้านถึงเวลากลับบ้านแล้วมืดแล้วปะกลับบ้านปะ มืดแล้วนะคะเย็นแล้วนะคะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้เขานึ่งสนุกมากๆเลย
หมดแรงหมดสภาพ เฮ้ยข่อยอยากกลับบ้านแล้วไอ้พ่อข่อยเมื่อยหลาย ข่อยเล่นน้ำ โอ้อีแม่ด้วยความรักลูก
สบายสุดไม่มีใครเกิน ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุลักทุเลมากนะคะ EP พาเขานึ่งเล่นหาดนะคะ EP แรกเดี๋ยวเจอกัน EP ถัดไปนะคะทุกคนอย่าลืม Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกัน EP หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ